Can see the rest of it. It will always tell you the amount of stars you have. So yeah, that's the first thing that you should know about doing workouts on Zwift. I actually really enjoy them on Zwift. I think for me, it's sometimes a little bit easier to focus on them. Buttons will correspond with what you're doing. So if you click on this button, it will skip you ahead to the next interval. And you can do that until you finish if you want. And you can pause the workout and it will come up with workout paused at the top here. And if you click the up button, it will let you put your speed up on your treadmill. So if you don't think that's quite hard enough, you can change it. It will change the whole workout though.
Check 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 one two three four.
จังหวัดสุพรรณบุรีมี สิบอำเภอ ขอน้อมนำเสนอ ทุกอำเภอมีความหมาย จังหวัดสุพรรณบุรีมีพื้นที่สิบอำเภอ สิบอำเภอ ขอน้อมนำ
สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นการทดลองระบบนะคะ หัว ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นการทดลองระบบนะคะ ก่อนวันจริงนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นโครงการ การทดลองระบบในเรื่องของการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร และนักศึกษาด้านกิจกรรมกีฬา และส่งเสริมสุขภาพนักศึกษาสถาบันพระบรมราชชนกนะคะ ค่ะเรียนคณาจารย์นะคะ นักศึกษาและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้เป็นการทดสอบระบบซักซ้อมขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมจริงนะคะ เพื่อการเตรียมความพร้อมสำหรับโครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษา ด้านกิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพนักศึกษาสถาบันพระบรมราชชนก กีฬาเพื่อสุขภาพ วิ่งออนไลน์ผ่านเมืองเหน่อสุพรรณบุรี โดยผ่านอุปกรณ์จับระยะทางวิ่งนะคะ Swift Run Pod นะคะซึ่งมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบ Zoom และ YouTube Live ค่ะ ซึ่งดำเนินการจัดโดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอาจารย์สุภาพรวราลุนนะคะ อาจารย์จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรีรับเกียรติในการเป็นพิธีกรในช่วงของพิธีการนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีสองช่วงคือช่วงของการ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ซึ่งวันนี้เราจะมีสองช่วงคือช่วงของพิธีการนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการแข่งขันกีฬา ซึ่งจะมีพิธีกรอยู่สองชุดคือชุด ของทางพิธีกรนะคะ แล้วก็พิธีกรทาง พิธีการแล้วก็ทางภาคสนามนะคะ โดยวันนี้นะคะเรามีพิธีกรภาคสนามนะคะ ท่านแรกค่ะ นางสาวไข่มุกนีละวงศ์นักศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ ท่านที่สองนะคะนายณัฐพลพิมพันธ์และนางสาวดรณีคำมูลตรีนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สามของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นบรรยากาศที่คึกคืนมากเลยนะคะทุกท่านค่ะ ในก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตนะคะ แจ้งกำหนดการสำหรับวันพรุ่งนี้โดย สรุปนะคะพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ จะเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ และการเปิดเพลงมาร์ช สถาบันพระบรมราชชนกนะคะ ประมาณ เก้านาฬิกานะคะ จะเป็นการแสดงการขับร้องเพลงอีแซวต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งออนไลน์และเชิญชวนเที่ยวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ โดยศิลปินแห่งชาติแม่เพลงพื้นบ้านภาคกลางแม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะ และเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะท่านอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก ศาสตราจารย์พิเศษ ดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวร จะกล่าวต้อนรับนะคะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งออนไลน์ทั้ง สามสิบเก้า สถาบันนะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีผู้เข้าร่วมนะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬาทั้งหมด ยี่สิบเก้า สถาบันจากทั่วประเทศของเรานะคะ ของเครือข่ายสถาบันพระบรมราชชนกเราค่ะ และหลังจากที่ท่านประธานได้ให้เกียรติในการเปิดนะคะและกล่าวต้อนรับนักกีฬาและคณาจารย์ทุกท่านแล้ว จะเป็นการบรรยายพิเศษนโยบายการสร้างเสริมสุขภาพ นักศึกษาและบุคลากรของสถาบันพระบรมราชชนก โดยท่านอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ และเรามีคลิปนะคะที่เป็นความตั้งตั้งใจของพี่ตูนบอดี้สแลมเราค่ะ จะเป็นการเชิญชวนเสริมสร้างแรงบันดาลใจร่วมออกกำลังกายและวิ่งออกวิ่งออนไลน์แบบ New Normal ในยุคโควิดนะคะ โดยคุณอาทิวราคงมาลัยค่ะ โดยเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ดิฉันก็จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการแข่งขันกีฬาวิ่งออนไลน์นะคะ ซึ่งทั้งหมด ยี่สิบเก้า สถาบันจะมีการแข่งขันวิ่งนะคะ โดยจะจัดเป็นทีมของนักกีฬาซึ่งเป็นประเภทนักศึกษานะคะ คณาจารย์เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็แบ่งเป็นประเภทชายและหญิงนะคะ โดยกิจกรรมจะเป็นการดำเนินการที่ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เรามีความเตรียมความพร้อมกันนะคะ วันนี้ก็คือเป็นการซักซ้อมในเรื่องของระบบก่อนดำเนินการจริงค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทดสอบ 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 ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ ทดสอบนะครับ ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ สำหรับอ่า ทดสอบ ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงนะครับผมอ่าสำหรับอ่ากติกาการแข่งขันนะครับผมอ่าเป็นการจัดแข่งขันวิ่งออนไลน์ สาม ประเภทนะครับ ได้แก่ประเภทนักศึกษา วิทยาลัยในสังกัด สถาบันพระบรมราชชนก ทีมชาย หนึ่ง ทีม ทีมหญิง หนึ่ง ทีม และทีมผสมอาจารย์และเจ้าหน้าที่ หนึ่ง ทีม สอง กติกาการแข่งขันนะครับ เป็นการวิ่งผ่านแอปพลิเคชัน Zwift โดยใช้อุปกรณ์ Zwift RunPod เป็นตัวจับระยะทางในแต่ละ ในแต่ละทีมนะครับจะใช้ หนึ่ง user ผ่าน Zwift RunPod หนึ่ง อัน ใช้ลู่วิ่งไฟฟ้า หนึ่ง ลู่ แต่ละทีมจะประกอบไปด้วยนักกีฬาวิ่งจำนวน สาม คนนะครับ แต่ละแต่ละทีมนะครับสับเปลี่ยน Zwift RunPod จากคนที่ หนึ่ง ไปคนที่ สอง และคนที่ สาม ตามลำดับนะครับ โดยแต่ละทีมนะครับจะเปลี่ยน Zwift RunPod นะครับให้กับคนที่ สอง เมื่อวิ่งได้ครบทุก หนึ่งจุดหก กิโลเมตร และจะเปลี่ยนไปให้กับคนที่ สาม เมื่อวิ่งได้ครบ สามจุดสอง กิโลเมตร จากนั้นนะครับให้คนที่ สาม นะครับวิ่งจนครบระยะทาง ห้า กิโลเมตรนะครับ จะถือว่าเป็นการจบการแข่งขันนะครับผม แต่ว่าในส่วนของทีมผสมของอาจารย์และเจ้าหน้าที่นะครับ สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดระยะเวลานะครับผม สำหรับการแข่งขันนะครับจะแบ่งเป็น สาม รอบนะครับผม โดยใช้รอบอาการแข่งขันประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ โดยรอบที่หนึ่งนะครับจะเป็นประเภทนักศึกษาทีมหญิงนะครับ รอบที่สองนะครับจะเป็นประเภทนักศึกษาทีมผสมอาจารย์และก็เจ้าหน้าที่นะครับ รอบที่สามนะครับจะเป็น ประเภททีมนักศึกษาชายนะครับผม ข้อสามนะครับจำนวนนักกีฬาแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับ ให้แต่ละวิทยาลัยนะครับ ก็ส่งตัวทีมชายทีมหญิงแล้วก็ทีมอาจารย์บุคลากรนะครับ พร้อมทั้งส่งชื่อผู้จัดการทีมหรือผู้ประสานงาน
มันไม่ออกเหรอเธอเขายังเชื่อมต่อไม่ได้เหรอเนี่ย
ได้ครับอาจารย์
ได้ไหม
ได้อาจารย์ลองไปฟังมันออกอยู่นะขออนุญาตทดสอบแล้วขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ
ไม่ออก
ได้ยินพี่ไก่พี่ไก่ได้ยินไหมครับ พี่ไก่ได้ยินอยู่ คน
อ๋อเขายังไม่ถ่ายทอดเขายังไม่ออก
ใช่ คุณสมบัติของกีฬานะครับ เป็นนักศึกษาและอาจารย์บุคลากรในวิทยาลัยในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกนะครับ อ่าสำหรับรางวัลการแข่งขันนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับจะได้อ่าเป็น
แนะนำตัวเองก่อนเนาะใช่ไหมแนะนำตัวเองอย่างสวัสดีครับผมนายณัฐพลอะไร
ใช่ครับ
สาวชั้นปีที่สามวิทยาลัยราชธานีและ
ครับ อันนี้ทดสอบเสียงก่อนครับอาจารย์
อ่า เปล่ามาพูดอ่ะต้องแนะนำตัวด้วย
ครับรางวัลชนะเลิศนะครับ เป็นถ้วยรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรนะครับ แล้วก็รางวัลที่สองนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ เป็นถ้วยรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรนะครับสำหรับอ่ารองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ ก็คือรางวัลที่สามนะครับ เป็นถ้วยรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรนะครับ